กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองอารี จำหน่ายผ้าไหมย้อมธรรมชาติ ผ้าไหมยกดอก ผ้าคลุมไหล่ ผ้ามัดหมี่สามตะกอ ผ้าไหมลายลูกแก้วย้อมมะเกลือ ผลิตจากผ้าไหมแท้ๆย้อมสีตามธรรมชาติ ออกแบบลวดลายเอง มีความนุ่มน่าสวมใส่ สามารถนำไปตัดเสื้อผ้าใส่ได้ และสามารถซื้อหาเป็นของฝากได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เส้นไหมสำเร็จที่นำมาย้อมด้วยสีธรรมชาติ และถักทอด้วยมืออย่างประณีตบรรจงในทุกผืน ขั้นตอนการย้อมสีไหมจากธรรมชาติ ที่ไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม มีการใช้สีจากวัตถุดิบที่หลากหลาย เช่น เปลือกมะพร้าว ลูกหยี แก่นขนุน ฝาง ใบสบู่แดง เป็นต้น เวลาในการย้อมสีเส้นไหมในแต่ละครั้ง จะใช้เวลาครึ่งวันหรือประมาณ หก ชั่วโมง จากนั้นจึงนำมาล้าง และมาปั่นใส่หลอดเพื่อทอ พิถีพิถันใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อให้ได้ผ้าไหมที่ทรงคุณค่าและสวยงาม ซึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่โดดเด่นได้แก่ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมลายลูกแก้ว ผ้าสรงไหม ผ้าขาวม้า ผ้ายกดอก ผ้าไหมเข็น หัวซิ่นและตีนซิ่น ได้รับการคัดสรรเป็นสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทย หรือโอท็อประดับ ห้า ดาว ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายด้วย กลุ่มพัฒนาสตรีบ้านหนองอารี ผลิตภัณฑ์ผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ